เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ตามปฏิทินพิธีกรรมพระศาสนจักรสากลได้ร่วมกันฉลองสมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับ แต่พระศาสนจักรในประเทศไทยได้เลื่อนการสมโภชนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องคริสตชนที่อาจจะไม่สะดวกไม่สามารถที่จะมาร่วมมิสซาในวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันธรรมดาได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ เตรียมจิตใจหรือต้องการที่จะร่วมสมโภชนักบุญทั้งหลายก็ขอให้อดใจรอวันอาทิตย์นี้นะครับ แต่วันนี้ชีวิตของเรายังคงก้าวเดินต่อไปในวันพุธสัปดาห์ที่ 30 ในเทศกาลธรรมดานะครับ ให้เราวอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเช่นเคย บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จผ่านเมืองและหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนประชาชน และทรงเดินทางมุ่งไปกรุงเยรูซาเล็ม ชายคนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่า พระเจ้าข้ามีคนน้อยคนใช่ไหมที่รอดพ้นได้ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงพยายามเข้าทางประตูแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า หลายคนพยายามจะเข้าไป แต่จะเข้าไม่ได้ เมื่อเจ้าของบ้านจะลุกขึ้นเพื่อปิดประตู ท่านจะยืนอยู่ข้างนอกเคาะประตูพูดว่า พระเจ้าข้าเปิดประตูให้พวกเราด้วย แต่เขาจะตอบว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด แล้วท่านก็จะพูดว่าพวกเราได้กินดื่มอยู่กับท่าน ท่านได้สอนในลานสาธารณะของเรา แต่เจ้าของบ้านจะตอบว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด ไปให้พ้นจากเราเถิด เจ้าทั้งหลายที่กระทำการชั่วช้า เวลานั้นท่านทั้งหลายจะร่ำไห้คร่ำครวญและกบฟันด้วยความขุ่นเคือง เมื่อแลเห็นอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ กับบรรดาประกาศกในพระอาณาจักรของพระเจ้า แต่ท่านทั้งหลายกลับถูกไล่ออกไปข้างนอก จะมีคนจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศใต้มานั่งร่วมโต๊ะในพระอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นพวกที่เป็นกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก และพวกที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รักครับพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าก็ทรงสอนเราเกี่ยวกับประตูแคบนะครับ เราก็คงมีประสบการณ์ ง่ายๆเนี่ยเวลาที่เราเข้าออกประตูใด อย่างประตูของวัดน้อยพระจิตเจ้าของเราก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ แค่เปิดด้านเดียวก็กว้างแล้ว แต่พี่น้องลองคิดดูประตูที่ผมออกมาจากด้านหลังวัดเนี่ยนะครับ ผมก็ตัวสูงประตูก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดแคบจนออกไม่ได้นะครับ พระองค์ตรัสว่าจงพยายามเข้าไปทางประตูแคบ เพราะหลายคนพยายามเข้าแต่เข้าไม่ได้ ถ้าเกิดเราตีความตามตัวอักษรก็ตลกเอ๊ะทำไมพระองค์ไม่ทำประตูให้มันกว้างขึ้นใช่ไหมครับแต่ประตูแคบในที่นี้หมายถึงอะไรครับ พระองค์ต้องการจะสื่อว่าประตูแคบเนี่ยคือวิถีชีวิตที่พระเยซูเจ้าทรงสอนและก็ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างให้เราเห็นด้วย เป็นวิถีชีวิตที่มีความรักเป็นศูนย์กลางครับเป็นความรักที่มีต่อพระเป็นเจ้าแล้วก็ความรักต่อเพื่อนพี่น้องถ้าพูดถึงความรักพี่น้องก็คงจะพอจะจำได้พระวรสารในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองที่พระเยซูเจ้าให้แนวทางไว้กับเรารักพระเป็นเจ้าแล้วก็รักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตัวเอง ประตูแคบอาจจะเข้าไม่ง่ายจริงครับมันเรียกร้องให้เราละทิ้งความเห็นแก่ตัวความเป็นตัวของตัวเองบางทีความเย่อหยิ่งหรือการยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนในโลกเนี่ย ประตูแคบกำหนดให้เราต้องแบกกางเขนของเราและติดตามพระเยซูเจ้าไป แต่ประตูแคบนี้นะครับเป็นเพียงหนทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดรและก็ความสุขที่แท้จริงครับ เมื่อเราเข้าไปในประตูแคบเนี่ยเราจะพบว่าตัวเองกำลังก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ของชีวิตในความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้าและก็ผู้อื่นด้วย เมื่อสักครู่ที่ระหว่างที่ผมอ่านพระวรสารเนี่ยผมก็นึกถึงว่าจริงๆพระวรสารวันนี้ก็สะท้อนถึง ชีวิตของนักบุญทั้งหลายของผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยเช่นกัน พวกท่านเลือกที่จะเดินทางประตูแคบไม่ได้หลงไปตามวิถีชีวิตของโลกที่อาจจะเป็นประตูที่กว้างขวางที่เข้าไปได้ง่าย พระเยซูเจ้าก็ทรงเตือนเราด้วยว่าหลายคนเนี่ยพยายามจะเข้าทางประตูแคบแต่เข้าไม่ได้เพราะว่าประตูแคบไม่ใช่วิถีทางของโลกครับแต่เป็นวิถีชีวิตที่ขัดแย้งกับความโน้มเอียงตามธรรมชาติของเรามนุษย์คือความต้องการตามธรรมชาติของเรามนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ ดำเนินไปด้วยง่ายหรืออาจจะเป็นประตูที่เข้าได้ง่าย ประตูที่ผู้คนในโลกพากันเข้าไป แต่โลกบอกให้เราแสวงหาความสุขให้ตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรกแต่พระเยซูเจ้าทรงบอกให้เรารักศัตรูของเราอย่างเงี้ย ทรงให้เราทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังเรา มันเป็นอะไรที่โอ้โหยากแล้วก็ แคบด้วยหมายถึงว่าถ้าจิตใจของเราแคบก็ยิ่งเข้าไม่ได้ด้วย โลกบอกให้เราสะสมทรัพย์สมบัติ สะสมความก้าวหน้าในชีวิตแต่พระเยซูเจ้าทรงบอกให้เราขายทุกสิ่งที่มีอย่างเนี้ยแล้วก็มอบให้กับคนยากจน แล้วเราจะเข้าประตูแคบได้ยังไงครับเราจะใช้ชีวิตโดยคำนึงถึงความรักได้ยังไง ประการแรกนะครับเราต้องมีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าก่อนเลยเราต้องเชื่อว่าพระองค์นี่แหละคือหนทางความจริงและก็ชีวิตของเราและก็ให้เราไว้วางใจในพระองค์ให้พระองค์ทรงนำทางเราครับไปสู่การเดินทางสู่ชีวิตและก็ความสุขที่แท้จริง ประการที่2นะครับเราต้องกลับใจจากบาปของเราในแต่ละวันครับละทิ้งวิถีทางของโลกและก็ยอมรับวิถีทางของพระเยซูเจ้าแทน และประการที่3นะครับเราต้องติดตามพระเยซูเจ้าหมายถึงการแบกไม้กางเขนของตัวเราเองภาระหน้าที่ต่างๆที่เราอาจจะได้รับมอบหมายหรือเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนที่ขัดกับวิถีทางของโลกเนี่ยดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์หมายถึงการรักพระเป็นเจ้าแล้วก็รักเพื่อนพี่น้องของเราครับ ขอพระเจ้าประทานพระพรให้เรายอมที่จะเข้าประตูแคบตามรูปแบบการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ติดตามพระองค์เพื่อเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรในที่สุดครับ อาเมน